นี่ของฟรีมีในโลกอร่อยด้วยนะคะ pecan tree
โอ้โห กิ่งนี้นะคะ เป็นพุ่มเลยค่ะ เป็นพวงเลย pecan nut นะคะ เยอะมาก ดกจริงๆค่ะ
นะคะ ข้างหลังนี้ทั้งนั้นเลย นี่ นะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะ มันจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราเอาไปคั่วนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบแปดโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาทุกๆคนนะคะ ไปเที่ยวที่สวนสาธารณะในเมืองนะคะ สวนนี้ชื่อว่า Zilker Park นะคะ อยู่ที่รัฐเท็กซัสเมืองออสตินค่ะ ตามมาดูนะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ นุ้ยก็ออกมาออกกำลังกายออกมาวิ่งนะคะที่ Zilker Park นะคะ ออกมาวิ่งที่สวนนะคะ ประจำเมือง แล้วก็วันนี้นะคะ นุ้ยเจออะไรที่อยากจะให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ เป็น เป็นอะไรเดี๋ยวตามมาดู ของฟรีนะคะ
วันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มีลมพัดมาเย็นๆนะคะ ทำให้วิ่งสบายมากไม่ร้อนนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากเลย เดี๋ยวนุ้ยจะพาทุกๆคนไปดูต้นนะคะ ที่ชื่อต้น pecan tree นะคะ เมล็ด pecan นะคะ เราก็เอาไปทำอาหารนะคะ เอาไปทำขนมหวานได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลองดูที่พื้นเนี่ย มันยังไม่มีเมล็ดที่มันร่วงหล่นลงมานะคะ ก็แสดงว่า เอ่อ มันยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูอีกนะคะ เยอะมาก มาค่ะ ตามนุ้ยมา นุ้ยเจอกิ่งที่มันเรี่ยดินแล้วนะคะ กิ่งต่ำๆ จะได้ดูกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เม็ดพีคอนนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะคะ หนึ่งเม็ด เขียวๆเนี่ยหมายถึงว่ามันยังไม่สุกนะคะ ถ้ามันสุกสีเปลือกจะเป็นสีเข้ม หรือว่าเป็นสีน้ำตาล พอเราเอ่อกระเทาะเปลือกออกนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นเมล็ดพีคอนนะคะ หรือว่าเป็น pecan nut นะคะ ลักษณะของเมล็ดข้างในนะคะ มันก็จะเป็นแบบหยักๆแบนๆนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทำคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บอีกนะคะ
อันนี้นะคะก็เป็นเมล็ดค่ะ นี่ นี่นะคะ เป็น pecan นะคะ pecan ต้น pecan นะคะ หรือว่าเมล็ด pecan นะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่ามันสุกนะคะ มันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะร่วงลงมาจากต้นนะคะ อันนี้มันก็เป็นเมล็ดที่มันยังไม่สุกเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะเอาไปทำเป็นพวกเมล็ดมันนะคะ ก็เอาไปคั่วเอาไปอบนะคะ ก็จะทำเป็น pecan pie นะคะ แล้วก็ pecan cake นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถกินเป็นของว่างนะคะ ก็เอาไปอบเป็นเมล็ดถั่วนะคะ ที่เป็นของขบเคี้ยวนะคะ ของฟรีที่สวนแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่าถึงเวลาที่มันสุกแล้วนะคะ หรือว่าพร้อมเนี่ย เดี๋ยวนุ้ยจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ อันนี้มันยังไม่สุกนะคะ เยอะมากทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวตอนที่มันสุกเนี่ย จะมีคนมาเก็บนะคะ ขายได้นะคะเนี่ย อร่อยด้วย pecan pie แล้วก็ pecan cake นี่ก็ต้น pecan ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้แบบเขียวๆนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนถึงจะกินได้นะคะ นี่นะคะ ถ้ามันสุกเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเปลือกเขานะคะ สีน้ำตาลแล้วก็บางทีมันก็จะร่วงที่พื้นนะคะ ยังไม่สุก ตรงโน้นก็ด้วยอ่ะอันนี้ก็ต้นพีคอนนะคะ ต้นพีคอน มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่น้องหมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวนุ้ยพาไปดูอีกนะคะ ต้นมันใหญ่มากนะคะ ทุกๆคน สามีนุ้ยไปรอตรงนู้นแล้ว นี่ทุกๆคน นี่ค่ะ นี่ ทั้งนั้นเลยนะคะ ดกมาก นะคะ ข้างหลังนุ้ย ทั้งนั้นเลยนะ นี่ นะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา มาเก็บมามาเก็บกันนะคะว่า มันจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราเอาไปคั่วนะคะ แต่ว่าต้องให้มันเนี่ยเป็นสีน้ำตาลก่อนถึงจะกินได้ เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เหมือนคล้ายๆว่ากิ่งมันต้นนี้นะคะ กิ่งหักนะคะ กิ่งมันเรียดินนะ นี่ เยอะมากเลยทุกคน นี่ pecan pecan ทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวถ้าหากว่ามันสุกมันก็จะร่วงนะคะ ร่วง นี่เต็มเลย นี่ทุกคน นกกระรอกนะคะ ชอบมากเลยเนี่ย ต้นใหญ่มากนะคะ เขาก็จะมากินนะคะ pecan เยอะมากทุกคน นี่ เต็มไปหมด สามีนะคะ สามีนุ้ยวิ่งอยู่ตรงนู้น รอนุ้ยนะคะ ข้างหลังนุ้ยนะคะ เขาจะเป็นกลุ่มที่เขามา ทำกิจกรรมเล่นโยคะมั่งนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้น่าจะราวๆประมาณเกือบ ประมาณเก้าโมง เก้าโมงเช้านะคะ ปกตินุ้ยกับสามีก็จะไปวิ่งกันฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเขาก็จะเป็น แม่น้ำเป็นเลคนะคะ อยู่ตรงนู้น แต่ว่า พื้นที่นะคะที่ เอ่อเป็น เขาเรียกว่าเทรลนะคะ ที่ คนมาวิ่งเนี่ย มันแคบนะคะ แล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนว่าเป็น เอ่อเป็นพื้นที่กว้างๆ กว้างๆนี้หมายถึงว่ารอบนะคะ มันมันไกลนะคะ แต่ว่าพื้นที่ ระหว่างวิ่งสวนกันไปมาเนี่ยมันแคบ ก็เลยไม่ได้ไปวิ่งฝั่งนั้นนะคะ เลือกมาวิ่งฝั่งที่มันแบบ เป็นสวน ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าป้องกัน การแบบ <laughs> เบียดเสียด เพราะว่าถ้าหากว่าเบียดเสียดมากเกินไปอะคนมันก็จะแบบ ก็ต้องเว้น ระยะห่างนะคะ ไป ไปดีกว่า สามีรอแล้วนะคะ สามีนุ้ยไปเล่นน้ำนะคะ เขามีสปริงเกิลเนาะ อืม เย็นชื่นใจ ได้เหงื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ พร้อมกับ pecan นะคะ เดี๋ยวถ้าหากมันสุกเนี่ย เดี๋ยวนุ้ยจะพาทุกๆคนมาเก็บนะคะ นี่ของฟรีมีในโลกอร่อยด้วยนะคะ pecan ที่ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วค่ะ วิ่งไปสามรอบ เหนื่อย บ๊ายบาย